สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูปณิตาเพ็ญแสงอ่อนนะคะหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานถึง2สัปดาห์เนาะวันนี้กลับมากับอยู่กันในเรื่องของคำชนิดของคำนะคะนักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับชนิดของคำไปกี่ชนิดแล้วคะ มีคำอะไรบ้างคำนาม คำสรรพนามคำกริยานักเรียนได้เรียนไปแล้วถึง3ชนิดด้วยกันเดี๋ยววันนี้คุณครูปณิตานะคะจะมาต่อจาก3ชนิดนั้นเรามาขึ้นกันที่ชนิดที่4นะคะนั่นก็คือคำวิเศษนั่นเองค่ะ คำวิเศษคืออะไร คำวิเศษนะคะก็คือ คำที่ใช้ประกอบหรือขยาย ใช้ประกอบหรือขยายคำนามคำสรรพนามคำกริยาหรือคำวิเศษด้วยกันเองค่ะเพื่อให้ได้ใจความที่มันชัดเจนยิ่งขึ้นละเอียดมากขึ้น เน้นย้ำตรงนี้นะคะคำวิเศษมักจะอยู่หลังคำที่นำมาขยาย คำวิเศษมักจะอยู่หลังคำที่นำมาขยายค่ะ เรามาดูหน้าที่ของคำวิเศษกันนะคะว่าคำวิเศษเนี่ยเขามีหน้าที่ในการทำอะไรบ้าง หน้าที่ที่1นะคะทำหน้าที่ขยายคำนามค่ะ วิธีสังเกตนะคะคำวิเศษประเภทนี้นะคะทำหน้าที่ขยายคำนามเนี่ยเขาจะอยู่ด้านหน้าคำวิเศษ คำที่อยู่ด้านหน้าคำวิเศษเนี่ยจะเป็นคำนามเสมอ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคำวิเศษประเภทนี้จะใช้ในการระบุลักษณะของคำนามนั้นๆยกตัวอย่างเช่น กระเป๋าสีน้ำตาลกระเป๋าสีน้ำตาลคำว่าสีน้ำตาลขยายคำว่ากระเป๋าซึ่งกระเป๋าเป็นคำนามถูกไหมคะ แบบนี้นะคะเป็น คำวิเศษที่ขยายคำนามเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกัน ตัวอย่างประโยคมีรูปตอนนี้ก็กำลัง อินอยู่ในเรื่องของโอลิมปิกก็เลยมีการแข่งขันกีฬากันเกิดขึ้นนะคะคุณครูก็ได้นำรูปของนักกีฬาหญิงท่านหนึ่งนะคะมาตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่นักเรียน ดูจากภาพ เขากำลังตีเทนนิสอ๋อไม่ใช่นะคะเขากำลังตีปิงปองนั่นเอง นักกีฬากำลังตีปิงปองนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าประโยคที่คุณครูนำมาเป็นตัวอย่างคืออะไร ผู้หญิงเสื้อเหลืองกำลังตีลูกปิงปองสีขาว ผู้หญิงเสื้อเหลืองกำลังตีลูกปิงปองสีขาวนักเรียนสังเกตเห็นคำที่คุณครู ทำให้เป็นสีแดงไหมคะ คุณครูเน้นตรงคำนั้นนะคะเป็นคำวิเศษ ผู้หญิงเสื้อเหลือง คำว่าเหลืองขยายคำว่าเสื้อเพื่อจะระบุว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยสี เหลือง เขาหมายถึงผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนที่ใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงคนที่ใส่เสื้อสีดำคนใส่เสื้อสีแดงไม่ใช่นะคะกำลังขยายความถึงผู้หญิงคนนี้อยู่ และคำว่าสีขาว สีขาวอยู่หลังคำว่าปิงปองอยู่หลังคำว่าลูกปิงปองสีขาวอยู่หลังคำว่าลูกปิงปองแสดงว่าสีขาวมันขยาย ลูกปิงปองนั่นเองนะคะขยายคำว่าลูกปิงปองซึ่งลูกปิงปองก็เป็นคำนามหมายถึงลูก อุปกรณ์การกีฬาชนิดหนึ่งที่มีลักษณะอะไรคะกลมๆสีขาวๆนั่นเอง อันนี้พอเข้าใจเนอะตัวอย่างที่1ไปตัวอย่างที่2รูปนี้นะคะเป็นผู้หญิงกำลัง หอบดอกไม้ ดอกในรูปนี้คือดอกอะไรดอกกุหลาบดอกกุหลาบสีเหลืองนะคะ ตัวอย่างประโยคดอกกุหลาบสีเหลืองกลิ่นหอมมักใช้เป็นของขวัญให้คนสำคัญดอกกุหลาบสีเหลืองกลิ่นหอมมักใช้เป็นของขวัญให้คนสำคัญ ทีนี้เรามาดูตัวที่คุณครูเน้นก็คือคำว่าสีเหลืองและคำว่าหอมนั่นเองนะคะ คำว่าสีเหลืองขยาย ความคำว่าดอกกุหลาบ คำว่าสีเหลืองขยายความคำว่าดอกกุหลาบ หมายถึงดอกกุหลาบเนี้ยไม่ใช่ดอกกุหลาบแดงไม่ใช่ดอกกุหลาบดำแต่เป็นดอกกุหลาบสีเหลือง และคำว่าหอมก็ขยายคำว่ากลิ่น กลิ่นก็เป็นคำนามหมายถึงสิ่งที่ทำไม เราสูดดมเข้าไปแล้วเกิด ความหอมความเหม็นความอะไรก็แล้วแต่แต่ในที่นี้ในบริบทนี้เป็นความหอมนั่นเองกลิ่นหอม ซึ่งทั้งคำว่าดอกกุหลาบและคำว่ากลิ่นก็เป็นคำนาม นักเรียนสังเกตนะคะคำว่าสีเหลืองกับคำว่าหอมมันจะตามหลังคำที่เป็นคำนามเสมอ ตัวอย่างประโยคต่อมานะคะ สุนัขตัวใหญ่อยู่ข้างสุนัขตัวเล็ก สุนัขตัวใหญ่อยู่ข้างสุนัขตัวเล็ก ซ้ายมือเป็นสุนัขตัวใหญ่โหกล้ามใหญ่มากนะคะกับอีกตัวนึงเป็นสุนัขตัวเล็กเขายืนข้างกันทีนี้ เราดูคำว่าตัวใหญ่กับตัวเล็ก ทั้งสองคำขยายความคำว่าขยายคำว่า สุนัขนั่นเองคำว่าใหญ่และ เล็กขยายคำว่าสุนัขซึ่งสุนัขเป็นคำนามค่ะหมายถึงสัตว์ชนิดหนึ่งที่ทำไมมีสี่ขาเห่าห้องห้องนะคะ ไป ต่อมา หน้าที่ที่สองของคำวิเศษก็คือเขาทำหน้าที่ขยายคำสรรพนาม ทำหน้าที่ขยายคำสรรพนามอย่างไรนะคะข้อสังเกตวิธีการดูก็คือคำที่นำหน้าคำวิเศษเหล่านี้จะเป็นคำสรรพนามส่วนใหญ่ใช้ในการระบุลักษณะหรือบอกจำนวน ต่างจากคำนามเมื่อกี้นี้นะคำนามจะส่วนใหญ่จะใช้บอกลักษณะแต่สรรพนามจะมีในเรื่องของจำนวนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นี่ก็คือคู่จิ้นที่กำลังโด่งดังในตอนนี้คู่จิ้นหรือคู่จริง บิลกินและพีพีนั่นเองนะคะ ขออนุญาตนำรูปมาใช้นะคะเรามาดูตัวอย่างประโยค พวกเขาทั้งสองคนกำลังคบหาดูใจกัน พวกเขาทั้งสองคนกำลังคบหาดูใจกัน คำว่าทั้งสองบอกจำนวนถูกไหมคะว่ามีทั้งหมดกี่คนสองคน มันตามหลังคำว่าพวก เขานั่นเองคำว่าทั้งสองขยายคำว่าพวกเขาหมายถึงพวกเขาเนี่ยมีกันอยู่สองคนซึ่งคำว่าพวกเขาเป็นคำสรรพนามนั่นเองค่ะ ข้อต่อมาอ้าวผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นกับเธอนะคะ ฉันเองที่ลืมเขาไม่ได้ ฉันเองที่ลืมเขาไม่ได้ดูเป็นประโยคที่ทำไมตัดพ้อนะคะฉันเองนี่แหละที่ลืมเขาไม่ได้ ดูคำว่าเองคำว่าเองคุณครูเน้นสีแดงเองขยายคำว่า ฉันอยู่หลังคำว่าฉันก็ต้องขยายคำว่าฉันเนาะฉันเองที่ลืมเขาไม่ได้นะคะคำว่าเองขยายคำว่าฉันซึ่งคำว่าฉันเป็นคำสรรพนาม ต่อมาเพื่อนกำลังเสียใจอยู่แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงกำลังทำไมเข้ามาปลอบใจเธอเธอพูดว่าอะไรเอ่ย ฉันเชื่อว่าเธอดีกว่าใคร ฉันเชื่อว่าเธอดีกว่าใครอาจจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนเป็นคนพูด ว่าเธอไม่ต้องน้อยใจนะฉันเชื่อว่าเธอดีกว่าใครประมาณนี้นะคะ นักเรียนสังเกตคำว่าดีคำว่าดีอยู่ติดกับคำว่าเธออยู่หลังคำว่าเธอ ซึ่งคำว่าดีขยายคำว่าเธอ ซึ่งเป็นคำสรรพนามเพื่อที่จะบอกว่าเธอคนนี้ ดี ไม่ได้ชั่วนะเป็นคนดีนะ เธอต้องมั่นใจในตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมาหน้าที่ที่3หน้าที่ที่3คำวิเศษขยายคำกริยาคำวิเศษทำหน้าที่ขยายคำกริยาขยายอย่างไรข้อสังเกตนะคะคำวิเศษส่วนใหญ่มัก จะไม่อยู่ติด กับคำกริยาโดยตรง แต่จะอยู่ในตำแหน่งหลังคำกริยาเสมอ ต้องใช้การสังเกตร่วมด้วยนะคะ ทีนี้มันเป็นอย่างไรทำไมเรา จาก2ประเภทที่ผ่านมาเนี่ย2หน้าที่ที่ผ่านมาเราจะสังเกตเห็นว่าคำวิเศษจะอยู่ติดกับคำนั้นๆแต่พอมาเป็นขยายคำกริยากลับไม่ได้อยู่ติดกับคำกริยานะคะอันนี้เป็นแบบอะไรที่ต้องดอกจันไว้เลยนะคะคำวิเศษประเภทนี้จะไม่อยู่ติดกับคำกริยาโดยตรง แต่ก็จะไม่อยู่หน้าคำกริยานะ เพราะเขาขยายคำกริยาไงเขาจะไปอยู่ข้างหน้าได้ไหมไม่ได้ต้องอยู่ข้างหลังนะคะหลังคำกริยาแต่จะอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างประโยคนะคะ ตอนนี้มีผู้ชายคนหนึ่ง กำลังทำอาหารอยู่นะคะ เชฟปอนทำอาหารเก่งเชฟปอนทำอาหารเก่ง นักเรียนสังเกตเห็นไหมว่ากริยาของประโยคนี้คือคำว่าทำ กริยาของประโยคนี้คือคำว่าทำ แล้ว คำวิเศษของประโยคนี้คืออะไร คือคำว่าเก่ง ทำอาหารเก่งคำว่าเก่งนะคะ ดังนั้นคำว่าเก่งมันก็เลยขยายคำว่าทำซึ่งเป็นคำกริยาแต่ทีนี้ ทำไมอย่างที่คุณครูบอกว่าคำวิเศษตัวนี้จะไม่อยู่ติดกับคำกริยาโดยตรงนักเรียนลองเอามือปิดคำว่าอาหารแล้วนักเรียนลองอ่านสิ เอามือเอานิ้วก็ได้ปิดคำว่าอาหารตัดคำว่าอาหารออก ตอนนี้ระหว่างคำว่าทำกับคำว่าเก่งมีคำว่าอาหารคั่นอยู่ถูกไหมคะลองเอาคำว่าอาหารออกแล้วลองอ่านสิคะนักเรียน เชฟปอนทำเก่ง เชฟปอนทำเก่ง สงสัยไหมว่าประโยคมันไม่สมบูรณ์ประโยคมันแปลกๆประโยคมันว่าเอ้าแล้วสรุปเชฟปอนทำอะไร เชฟปอนทำเก่งเชฟปอนทำอะไรจึงต้องใส่คำนามเข้าไป ตามหลังกริยาเพื่อให้รู้ว่าเชฟปอนทำอาหารนะคะแต่ทำอาหารยังไงทำอาหารแย่ไหมไม่แย่ทำอาหารเก่งเยี่ยมดีนะคะเราจึงไม่นำคำวิเศษเนี่ยไปอยู่ติดกับคำกริยาโดยตรงนะคะเพราะจะทำให้ประโยคไม่สมบูรณ์นั่นเอง อ่ะอันนี้ ไปดูตัวอย่างต่อไป ผู้ชายคนนี้หลายคนน่าจะรู้จักนะคะถ้าใครเป็นแฟนหนัง ต่างประเทศ เรื่องนี้ค่อนข้างดังทีเดียวนะคะ Fast and Furious นะคะอ่ะ เขาชื่อว่าโดมินิกโทเรโตนะคะหรือว่าคุณดอมนั่นเองโดมินิกโทเรโตนะคะขับรถเร็วโดมินิกโทเรโตขับรถเร็วนะคะอ่ะ คำว่าเร็วขยายคำว่าขับ คำว่าเร็วขยายคำว่าขับซึ่งคำว่าขับเป็นกริยาแสดงอาการกำลังทำอะไรอยู่ขับรถนะคะ โดมินิกโทเรโตถ้าเอาคำว่ารถออกโดมินิกโทเรโตขับเร็ว มันก็อาจจะรู้เรื่อง แต่ ต้องเป็นในทำนองของภาษาพูดนักเรียนนึกออกไหม เป็นภาษาพูดเราละในฐานที่เข้าใจว่าคำว่าขับเนี่ยเรามักใช้กับคำว่ารถ เราก็เลยถ้าเราไม่พูดคำว่ารถเราก็เข้าใจ โดมินิกโทเรโตขับเร็ว แล้วก็พอจะนึกออกว่าเอ้ยเขาขับเร็วเนี่ยน่าจะขับรถเร็ว แต่รถมีหลายประเภทไหมนักเรียน อ๋อรถมีหลายประเภทแล้วคำว่าขับใช้กับคำว่ารถอย่างเดียวไหม ใช้กับเครื่องบินได้ไหม อ่ะใช้กับเครื่องบินก็ได้นะโดมินิกโทเรโตขับเครื่องบินเร็วได้ไหมเขาซิ่งเครื่องบินว้าวแบบนี้ไม่ได้นะคะโดมินิกโทเรโตดังนั้นเราต้องมีคำว่ารถมาคั่นตรงกลางเพื่อให้รู้ว่าโดมินิกโทเรโตเขาขับรถเร็วนั่นเองค่ะพอจะเข้าใจแล้วเนาะอ่ะไปดูตัวอย่างต่อไปเด็กคนนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะกับช่องวัน31ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรแต่อย่างใดนะคะ อ่ะน้องเชอหรือน้องอินเตอร์เนี่ย ตัวอย่างก็คือน้องเชอพูดเก่งจึงมีแต่คนสนใจน้องเชอพูดเก่งจึงมีแต่คนสนใจ นักเรียนสังเกตเห็นไหมว่า คำว่าเก่งที่เป็นคำวิเศษเนี่ยอยู่ติดกับคำกริยา ก็คือคำว่าพูด แสดงว่าที่คุณครูบอกว่า คำวิเศษ ที่ขยายกริยาจะต้องไม่อยู่ติดกับคำกริยาเนี่ยมันคือทุกคำไหม ไม่ทุกคำนะคะเราต้องใช้วิธีการสังเกตให้ดีๆ มันไม่จำเป็นว่าต้องทุกคำที่จะ ไม่อยู่ติดคำกริยาบางคำก็มีข้อยกเว้น บางคำก็เป็นคำที่ยกเว้นที่สามารถนำคำวิเศษเนี่ยมาอยู่ติดกับคำกริยาได้เช่นกริยาคำว่าพูด กริยาคำว่าวิ่งคำว่าเดินอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเราสมมติเราบอกว่าน้องเชอพูดภาษาไทยเก่งแบบนี้ก็ได้ ก็ขยายความเข้าไปอีกน้องเชอพูดภาษาไทยเก่ง แต่ถ้าบอกว่าน้องเชอพูดเก่ง เราก็เข้าใจในบริบทนี้ถูกไหมคะ ดังนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นคำที่คุณครูยกตัวอย่างมาว่ามันเป็นข้อยกเว้นได้ว่า ในความเป็นจริงเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องทุกคำที่มันจะไม่อยู่ติดกับคำกริยา พอจะเข้าใจเนาะ ต่อมา ข้อที่4นะคะคำวิเศษเขาทำหน้าที่ขยายคำวิเศษด้วยกันเองขยายอย่างไรขยายคำวิเศษด้วยกันเอง ข้อสังเกตก็คือคำวิเศษจะตามหลังคำวิเศษด้วยกันเองแต่จะขยายความให้ละเอียดขึ้นไปอีก จากที่ปกติเนี่ยคำวิเศษขยายความ แล้วมันก็จะมีความละเอียดในระดับหนึ่งแต่เมื่อนำคำวิเศษอีกคำหนึ่งมาเติมมันเหมือนเป็นการเพิ่ม เหมือนเป็นการซูมให้เห็นถึงความเฉพาะเจาะจงความละเอียดลงไปอีกขั้นหนึ่งนั่นเอง มันก็จะเข้าใจมากขึ้นนะคะเราไปดูตัวอย่างผู้ชายสองคนนี้เป็นฝาแฝดกัน ดูจาก อาหารที่วางอยู่ข้างหน้ามีลักษณะที่ทำไมปริมาณที่ค่อนข้างมาก มากมากใช้คำว่ามากเดี๋ยวไม่ได้ต้องมากมากด้วยเพราะไม่มีใครสามารถกินได้หมดนี่นะคะแต่เขาสองคนกินหมดนะคะ เขาสองคนนี้ชื่อว่าโป้งและปั้นโป้งและปั้นกินจุมาก โป้งและปั้นกินจุมากคำว่ามาก นักเรียนสังเกต ก่อนหน้าคำว่ามากเนี่ย เขามีคำว่าจุ จุหมายถึงเยอะ จุก็เป็นคำวิเศษ แล้วมากก็มาต่อท้ายคำว่าจุอีกเราต้องดูก่อนนะว่าจุเนี่ยขยายอะไรจุขยายคำว่ากิน กินจุกินเยอะแล้ว แต่เยอะธรรมดาไหมดูจากรูปเนี่ยมันไม่น่าจะเยอะธรรมดาถูกไหมคะไม่ใช่แบบสั่งก๋วยเตี๋ยวพิเศษธรรมดาเนาะ มันเป็นแบบพิเศษมากนะคะก็เลยต้องเติมคำว่ามากเข้าไปอีก มันจึงเป็นการใช้คำวิเศษที่ขยายคำวิเศษด้วยกัน เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเอง ในที่นี้คำว่ามากขยายคำว่าจุ ซึ่งเป็นคำวิเศษนะคะ ไปดูตัวต่อไป ผู้หญิงในรูปคนนี้นะคะคือยางซูบิน เป็นไอดอลของเกาหลีนะคะ ถ้าใครติดตามก็น่าจะรู้จัก เธอเนี่ยเป็น ผู้หญิงที่เขาเรียกว่า เปิดช่อง YouTube ASMR กินอาหาร จนมาวันหนึ่งเนี่ยเธอก็ตัดสินใจที่จะมาลดน้ำหนักนะคะ จากด้านซ้ายกลายเป็นผู้หญิงทางด้านขวานั่นเอง คือคนเดียวกันนะนักเรียนในรูป คือคนเดียวกันนะคะอ่ะ ประโยคของเราก็คือยางซูบินลดน้ำหนักจนผอมเพรียว ยางซูบินลดน้ำหนักจนผอมเพรียว ดูคำว่าเพรียว คำว่าเพรียวต่อท้ายคำว่า ผอม ผอมก็เป็นคำวิเศษ เพราะว่าบอกถึงอะไร บอกถึงลักษณะ ใช้ประกอบประโยคในการบอกถึงลักษณะนะคะ ลักษณะของใคร ลักษณะของยางซูบินนั่นเอง ยางซูบินผอมเพรียว ผอมธรรมดาก็น่าจะพอจะนึกออกว่าเอ้ยต้องมีลักษณะของตัวที่เล็กลงถูกไหม ตัวคนตัวเล็กตัวบาง แต่คำว่าเพรียวเนี่ยมันเลยทำให้เห็นถึงรูปร่างที่ทำไม ไม่ใช่ผอมแบบ ไม้เสียบผีอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่ แต่เป็นผอมแบบหุ่นดี ผอมแบบเพรียวนะคะ เราเลย เห็นภาพได้ชัดเจนแล้วก็เข้าใจมากขึ้น คำว่าเพรียวขยายคำว่าผอม ต่อมาตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ในรูปนี้มีผักหลากหลายชนิดเลย ผักมีประโยชน์มากมายมหาศาล ผักมีประโยชน์มากมายมหาศาล เรากำลังจะสื่อถึงประโยชน์ของผักถูกไหมคะ เรากำลังจะบอกว่าผักเนี่ยโหมีประโยชน์มากมายหลายชนิดเลย มีประโยชน์มากมาย แต่มากมายธรรมดาเนี่ยมันน้อยไป เลยเติมคำว่ามหาศาลเข้าไปขยายเพิ่มอีก กลายเป็นว่าประโยชน์มันมีแบบจำกัดไหม โอ้ไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะ ประโยชน์มหาศาลเลยมากมายเลยทีเดียวประโยชน์มหาศาล อ่ะคำว่ามหาศาลขยายคำว่ามากมายซึ่งเป็นคำวิเศษนั่นเองนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูกันว่าคำวิเศษ มีชนิดย่อยๆ อีกกี่ชนิด แล้วแต่ละชนิดเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ หวังว่านักเรียนจะตั้งใจเรียนนะคะ เจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ